สวัสดีครับผม สวัสดีพี่ๆน้าๆนักตกปลาทุกท่าน สวัสดีท่านผู้ชมครับผม วันนี้ก็มาเจอกับโอสายลุยเหมือนเดิมครับผม วันนี้ก็มาตกปลานิลครับ บรรยากาศดีๆครับ ตกปลานิลครับผม เหยื่อที่ใช้ก็จะเป็น นี่ครับ กุ้งขาวครับผม ผมจะใช้เป็นกุ้งขาวครับ นี่ครับแช่เย็นมา ก็ เดี๋ยวมาติดตามผลงานครับผม ว่าจะมีผลงานไหม ก็ คอยติดตามผลงานดูครับผม ว่าจะได้ตัวไหมวันนี้ วันนี้มาอยู่ชิวๆตกปลานิลครับผม เดี๋ยวมาคอยดูผลงานกันครับว่า ผลงานจะได้ไหม สำหรับปลานิลเหยื่อที่ผมใช้ก็จะเป็น กุ้งขาวครับ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆ ก็เดี๋ยวมาติดตามครับผม เดี๋ยวมาดูผลงานกันครับ นี่ครับ ผลงานแต้มได้ครับผม ปลานิลครับผม ครับผม ปลาไซส์เล็ก ยอดครับ มีแต่ปลาเล็กครับผม นี่ครับ ปลานิลเล็กอีกแล้วครับผม มีแต่ไซส์เล็กครับ วันนี้มาตกปลานิลเล็กครับ ไม่เอาตัวใหญ่ เอาแต่ตัวเล็กครับผม นี่ครับผลงาน <laughs> สุดยอดครับผม